เฮ้ยจ้า น้องบอล พรพ่อแก่แสดงแล้วจ้า แม่จ๋า แฮปปี้ยายายา แฮปปี้ยา แฮปปี้ยายายา แฮปปี้ยา
มาตรฐานลิเกไทย ลิเกคณะน้องบอล พรพ่อแก่ ท่านใดจะเรียกใช้บริการในงานของท่าน ปรึกษาพูดคุยกันได้ ราคาว่าจ้างสามารถจัดให้ตามงบประมาณ บัตรเจตได้ ปรึกษากันได้ครับ มีชุดแก้บน มินิมอล เล็ก กลาง ใหญ่ ผลงานดูผ่านติ๊กต๊อกได้ครับ หัวหน้ารับงานเองไม่มีผ่านนายหน้าครับ หาลิเกแก้บน ลิเกราคาประหยัด หารำแก้บน ละครแก้บน หาละครรำ รับงานทุกพื้นที่ ทุกจังหวัด ใกล้ไกล ติดต่อการแสดงสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทีมงานลิเกแก้บน คณะน้องบอล พรพ่อแก่ โทร 0902975487 หรือเพิ่มเพื่อนทางเบอร์ ระบบไลน์ 0902975487 หรือเพจเฟซบุ๊คลิเกแก้บน คณะน้องบอล พรพ่อแก่ ยินดีบริการให้ 24 ชั่วโมง